กลางบ้านเลย
มายืนพี่ชามายืนพี่
เฮือนเฮือนเฮือนอดีตในบ้านเลย
เป็นอย่างได้เรื่องอย่างได้บาดเนาะ
ไม่อยากว่า
เก็บภาพนำเด้เนาะ
บ่
เป็นอะไรเป็นยังไงนะ
เก็บเก็บบ่ทันแล้วใจขาดละ เสียชีวิตเรียบร้อย
เอา
นอนกึ่งเดินกลางเดินเลย
โบแมนที่อุบัติเหตุกัน
บ่
เมื่อวานนี่
บ่แม่น
เรื่องยังไงนะลูก
อัน เพิ่นมามาเพิ่นมาแต่บ้านเพิ่นแหละพอมาแต่บ้านเพิ่น
กราบสบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็ สวัสดีทุกคนเด้อน้องพี่น้องเนาะทักทายสบายดี พ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนพี่น้องไอ้เนาะ <coughs> พอๆกันกับตุสิทธิ์ปันสุขอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพอๆกันตอนเช้า มื้อนี้พี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนำ บ่เช้าดอกพี่น้อง เที่ยงเลย สิบสองโมงตรง ตื่นนอนเก้าโมงครึ่งพี่น้อง ได้นอนอยู่สามชั่วโมง คันซีเมนได้พี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ เบิ่งเด้อ พอดีหกโมงหกโมงเช้าพี่น้องหกโมงครึ่งตอนเช้า น้องโมนี่จังได้นอนพี่น้องเนาะ เอาลูกซอยเมียอยากให้เมียพักผ่อนอยากให้เมียนอนนะพี่น้องเลย อืม บ่จักเมียก็เจ็บแบะแผลเจ็บบาดแน่อีตนเมียแน่พี่น้องไอ้นอกกะ ตอนนี้พอดีลูกรับหกโมงครึ่งหกโมงครึ่ง ก็เพอรับไปบาดนี้พี่น้องรับไปจนเก้าโมงครึ่ง ตื่นมากับมาต้มน้ำเห็ดอยู่เห็ดกินมีหยังต่างๆให้เมีย อาบน้ำอาบในแล้วกะ พอดีสิบเอ็ดโมงยังพี่น้องเนาะก็ นุ่งเครื่อง จึงได้ออกมาถ่ายคลิปบัดนี้พี่น้องเอาตัวซิดแจ้งก่อนเด้อพี่น้องตอนนี้ตัวซิดอยู่ทาง เฮือนของน้องไม้เนาะพี่น้องเนาะเฮือนของน้องไม้ อ่าและก็ พี่แหละแถวเฮือนน้องจอยน้องหยังนี่แหละพี่น้องเนาะก็เพราะว่า สีมาส่ง อ่า ซองบัตรเซินเนาะให้ทางลุงแก้วพี่น้องเนาะก็ เฮาก็บ่อยาก เสีย สัจจะบัตรซะเนาะพี่น้อง แต่พอมีเวลาเนาะกลับมา ฝ้าวมาแล้วก็ฝ้าวกลับ พอดีว่าก็เลยสิออก มาหาเลาะซื้อ แนวอยู่แนวกินของอยู่ของกินเลยพี่น้องไอ้เนาะ อ่า เอาเงินใส่ซองบัตรเชิญเรียบร้อยแต่บ่บอกดอกว่าเท่าไรพี่น้องไอ้เนาะ อ่า นี่ เรียบร้อยพี่น้อง ในซองมันจะมีกันมาให้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิมีแบบ อ่าคำแบบว่า คำคมบอกเอิญคำ กันนะนะพี่น้องล่าเขาเอิญว่ากันคือความหมายแบบว่าเป็นคำคองคำแบบว่าที่ว่าให้อ่านแบบว่า อ่าเฮาสิได้กันดีบ่นะพี่น้องเดี๋ยวสิอ่านสู่ฟังเลยหน่อยหนึ่งเนาะ ได้กันที่สี่พี่น้องชื่อกันว่าณพระเวทพี่น้องเอ้ยเนาะณพระเวทมันยังพี่น้องเอ้ย กันที่สี่นี่บอนพระเวทเดินดง มุ่งเขา มุ่งสู่เขาวงกต บอนพระองค์หมายไว้ เพื่อบำเพ็ญเพียรสร้าง สิไพ ทรง พระหนวด บวชสืบสร้าง สินสอยสอบธรรม สี่แจมเจ้า เดินยากเหลืออด ทางเขาคด เลียบภูพันสั้น มีลำน้ำตันทาง ขวมยาก อุ้มอ่อนน้อย ลอยน้ำผ่านไป แต่หากได้ เดินผ่านโดยดี ศัตรูใด โบมาขวางหน้า ด้วยเดชกล้า ศีลธรรมนำเสื่อม สี่แจมเจ้า ไปได้ปลอดภัยแท้แล้ว ภัยจกได้ กันที่สี่ บูชา วาสนา เจ้าของ อ่าบูชาวาสนาของเจ้าบ่ต่างคือตัวอย่างพระเวสสันดร ภาคนคร เดินทางลำบาก คือว่าสั้นบัดนี้พี่น้องไอ้เนาะ คือความหมายนี่แบบว่าอาจจะมี อ่า ในกันนี่เนาะทุกคนเข้าใจความหมายอยู่บ่เนาะสำหรับตุสิทธิ์เนาะคิดว่า อันนี้ในความคิดเนาะความแปลของตุสิทธิ์ กันนี่เนาะ หรือว่า อ่าบทก่อนตัวนี้อาจจะตีความหมาย คล้ายๆแบบชีวิตของตุสิทธิ์นะ ช่วงนี้เนาะอาจจะคล้ายๆแบบพระเวสสันดร เรื่องพระเวสสันดรแบบว่าอาจจะยุ่งยากแน่ ในการ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าในการใช้ชีวิต อาจจะคล้ายคือพระเวสสันดรเนาะอาจจะต้อง อาจจะช่วยเหลือคน แล้วก็ แบบว่า ทานเนาะต้องทานไปเรื่อยๆต้องช่วยคนไปเรื่อยๆ เนาะแต่ก็สิมีอุปสรรคคือดังพระเวสสันดรอาจจะเจอการทดลองอาจจะเจออุปสรรคหลายๆอย่าง เข้ามาในชีวิต เนาะ คือสิแม่นพี่น้องคืออย่างช่วงนี้ก็ ยอดวิวกับโบคอยมีเนาะ แต่ก็ คือการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็มีแต่อุปสรรคพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าในกันนี่เพิ่นว่าก็สิผ่านไป อ่า ได้ด้วยดี อย่างตอนท้ายคือพระเวสสันดร เนาะ อาจจะมีผู้มาสุดมาช่วย เนาะคืออ่าพระเวสสันดรก็มีพระอินทร์มีเทวดาเนาะคอยสบช่วยเพิ่นเนาะ จนบรรลุไปได้ แล้วก็ศัตรูเนาะ อ่าศัตรูใด บ่มาขวางหน้าเนาะแบบว่าศัตรูก็ อาจจะมีเข้ามาแต่อาจก็จะแบบว่าเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ อ่าสาธุเนาะ อาจจะอ่านี่แหละนี่พี่น้องด้วยเดชกล้า ไปได้ปลอดภัยแท้แล้วเพิ่นว่าแบบว่า ตุสิทธิ์ก็อาจจะมี อ่า แนวที่ว่าซอยเรือเนาะหรือว่ามีเดชกล้า แบบว่ามีแนวซอยแต่ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะแต่ก็มีอุปสรรค ต่างๆในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ก็สิเอ็มอาจสิแม่นอยู่ได้พี่น้องช่วงนี้เนาะ นับแต่ยอดยอดวิวมันยังก็บ่ได้บ่ได้แต่ว่าซอยทานไปด้วยหัวใจพี่น้องเนาะ ลูกเมียแน่ เนาะลูกเมียตุชิตแน่ ครอบครัวแน่แล้วก็คนที่ตุชิต กำลังซอยแน่เนาะ อ่าผู้ทุกข์ผู้ยากเนาะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะ ใจตุชิตจากซอยอยากทานนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาก็ขอให้เป็นคือ กันเนาะคืออันบทความตัวนี้เนาะชีวิตตัวชีวิตกันเนาะปีใหม่สิเข้ามาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้ มีสิ่งดีเข้ามาสาธุสิ่งบ่ดีก็ขอให้ผ่านไป อ่ะพี่น้องป้าเดี๋ยวตุชิตสิเอาที่อันนี้ลงไป เอาเงินเนาะหรือว่าเอาบัตรข่าวบุญ อ่าลงไปมอบให้ ทาง อ่า น้องจ้อยก่อนพี่น้องเพราะว่า ลุงแก้วนี่คือสิบอยู่เนาะ ว่าเห็นแต่น้องจ้อยพี่น้องเลย เดี๋ยวลงไปก่อนเนาะเห็นแต่น้องจ้อยอยู่อันน่ะ อยู่เฮือนเพิ่น อ่าโอ้กับอัน น้องตุไซ เห็นยังอ่ะนะ ฮะ ขายบ่ได้ ขายบ่ได้ก็ขึ้นมาหลินเฮือนน้องไม้เป็นยัง เนาะพาพี่น้องสิพา พากันขึ้นมา พากันมาเบิ่งเฮือนน้องไม้ก่อนพี่น้องบัดนี้เนาะ ก็คือว่าเห็นบอกพี่น้อง คานนี่เพิ่นเพิ่นใส่เพิ่นต่อคานกลาง เดี๋ยวลมแห้งเติบได้มือนี่สบายดีจังจ้อย ลมแห้งเติบเดี๋ยวเขาสิขึ้นไปยืนเบิ่งเฮือนน้องไม้ว่า มันสิตีงบ่เนาะไปขึ้นก่อนขึ้นก่อน ให้น้องจ้อยขึ้นก่อนพี่น้องไป มากับน้องตัวไซเนาะพี่น้องมือนี้กะ สบายดีเด้อน้องพัดไซเด้อ
ไป
นะ
วันนี้คือเงียบแห้งแต่เนาะ
อ่าลองลองลองขึ้นเบิ่งดู ลองขึ้นเบิ่งดูขาเอาเทแล้วเบิดแหละ สิตีงอยู่บ่
บ่เลย
ฮะ
บ่
ตีงบ่น้องจ้อย
บ่
สังเกตมึงดู เอ้า เอ
โจร
อคิดว่าผู้ใดมานั่งซุ่มสบายดีเด้ออันนี้ดูลุงจ้อย
เอาตาดีเรื่องใจเด้อ
โดยสบายดี
แต่ว่านี่พี่เจ้าจะว่าว่าเห็นพีเห็นพี
อย่ามานั่งได้กลางคืนผู้เดียวไปนี่นะ นั่งวัด นั่งพัดลิ้นโทรศัพท์ปัด มุ่งมงผู้เดียวรถเจ้าน้องจ้อยใช่ว่า ผีว่าอย่างอีกแล้วเนาะ
อืม
ออกแสงอีกเพราะว่า อ่าตีงอยู่บ่น้องจ้อย
บ่ได้
บ่ตีงเนาะบัดเฮาก่อคานเนี่ยเนาะ
เอาจริง ตะกี้บ่เทคานขึ้นก็คุย
คุยอยู่เนาะ
โดย
เนาะ คุยอยู่ เอ้าพี่น้องอย่าฟังอย่าฟังผิดเลยบ่แม่นคุย บ่แม่นอันนั้นได้พี่น้องบ่แม่นคำสุภาพได้ภาษาผู้ไทยเนาะ
แม่นแม่น
คุยอันมันคุยอะนะพี่น้องมันตีงมันตีง มันตีงไปว่าเฮือนเฮามันโยกมันโยกนะน้องจ้อยว่าคุย อายืนพี่มันจังมันจังแสงกันแสงกันนั่นมันมันมืดโพดอยู่ในอ่ะ พระมาลงคลิปบอกล่ะ
โดย
อืม พาพากันโบอยู่เลยพากันไปลินบุญบ่มื้อนี่
บ่ได้บ่ได้ไปดอกนั่ง
น้องจ้อยมาพี่เอาเอาเข้ามาเออมันจะแกล้งเออมาอยู่ใกล้กันนี่
ไปเต้นี่
อืม เอาเสียงเพลงสักแท้เนาะ
เอา ได้ได้เปิดร้านเห็นเงินน้องไม้บ้านนี่ไม่ได้เห็นบ่
บ่
อายุทั้งพี่เจ้าเออแจ้งเขาออกกล้องน้ำแน่ สวัสดีเนาะพี่น้องเนาะอะไร ไม่ได้ออกกล้องได้
ใส่
บ่ว่าสังเกต
บ่
โบตีงเนาะเออโบตีงดีได้พี่น้องสังเกตผมด้วยอันนี้อันนี้บ่ได้ว่าเอาคันว่าขดตัวให้เฮือนหลังนี้ฮักรถ
โดย
อันนี้เนาะ
โดยบ่ได้คุย
บ่ฮักบ่ได้บ่ได้คุย
เอาบ่ติ่งจังดีเลย
ฮอดบ่ได้ฮอดบ่ได้คุยเนาะ
โดยตะกี้ตอนทันได้คานขึ้นก็
จะไปว่าไปที่อยู่ไทย <laughs> มันบอกคุยพี่น้องมันบอกคุยอันนี้คือเรื่องจริงภาษาบ้านบ้านเฮามันบอกคุยมันบ่ติงความหมายน่ะเพื่อนเห็นบ่ติงมันบ่บ่ยุ่ยบ่ยิ้วนะ อ่าเนาะ
โดย
ขามสามคันโอเคละบ่บ่เทอีกก็ได้เนาะ เอาก่อนอื่นดีมามาส่งซองคุณแก้วบ่อยู่กับซิมอบให้ลูกๆเพิ่นมาแล้วเอาไปให้เราเองเด้อ
ไปสิมาส่งให้ลูกแก้วแต่ลูกแก้วมันบ่อยู่เนาะ
นี่ แม่นอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าบัตรข้าวบุญแล้วว่ะ
แม่
อ่าขอให้ได้บุญนำกันเนาะ ลูกผู้ข้าก็ขอให้เลี้ยงง่ายเลี้ยงสบาย ให้ได้บุญนำกันเด้อผู้รักผู้ใหญ่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย อันนี้ก็แล้วแต่ปัจจุปัจจัย
มีหน่อยใช่หน่อย
มีหน่อยใช่หน่อยมีหลายใช่หลายเนาะแล้วแต่เนาะ
หน่อยไม่ใช่น้อย
อ่าแต่ว่าได้บุญเบิดได้บุญกันเบิดอ่าน้องจ้อยอย่าพึ่ง
ชาเนาะ
อย่าพึ่งเปิดเบิ่งอยู่นี่ได้
นี่ บ่นี่
อ่า อย่าพึ่งเปิดเบิ่งนะ เอาไว้ช่วงนี้ช็อต
ว่าจะให้มันกี่
ฮะ
มันกี่เนาะ
โอ้กระหลายกว่าอยู่
เอากันว่ามันกี่อยู่เนาะ
กระหลายกว่าอยู่
มันจุดมาวันเชิญมาทราบของแก้วว่า
เนาะ
ก็ไว้ใส่มันเลย
เอา
ใจศรัทธา
แมนอ้าวกะ น้องๆเพิ่นนี่กะ อ่า ถือว่าเป็นเด็กเนาะเด็กๆที่ตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ขอย่องก่อนเทื่อนึง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดบ่ตอนเช้า
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดเลยคือหยุดเลยเนาะ
แม่เพื่อว่าอิหยังเพื่อว่าการเฮ็ดกินกะเพื่อไปเอาซีนมากอะแปดโมงเกือบเก้าโมงแหละ
โดย
เพิ่นฆ่างัวบ่
แม่น
อืม ก็เลยพากันหยุดก่อน
โดย
พากันนั่งอยู่กับน้องดาวบ่
โดย
อ่าพากันตุ้มโฮมดินกันเนาะเวลา เวลาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกก็บ่ได้พากันไปทางใดเลยพี่น้องบ่ได้คิดว่าส่วนหลายก็ลิ้นนั่งลิ้นแต่เฮือนน้องดาวบ่
โดย
นี่นำกันเอง
อืม
ทีมงานตัวเองเลย
พอเฮือนน้องดาวขึ้นอยู่แล้วพี่น้องเนาะอ่าตอนนั้นชื่อว่าไอ้ที่ว่ายังคือไปลิ้นแต่เฮือนน้องดาว โอ้เฮือนน้องจ้อยก็ยังบ่แล้วเด้เนาะ
โดย
อ่า
แล้วแล้วแต่บ่ได้คือ ยังเงินใหญ่เด้
แล้วซ้ำนี่ซ้ำเฮือนน้องดาวเนาะ
โดย
ทางทางซ้ำกันเนาะ
โดย
เอาว่ายังบ่ได้ติดกะโหล
แม่น
ยังบ่ได้ทาสีเรื่องประตูประตูใส่แล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
โดย
แต่ว่าอาจจะถ้าทางหลังให้แล้วก่อนบ่ ถ้าให้แล้วเบิดพุ่นแน่เนาะจังขึ้นเนาะ
บ่จักนำ
บ่เวียงเพิ่นว่าฮอดใส่
บ่
ฮอดฮอดทาสีฮอดติดกะโหลบ่
ยังบ่รู้นี่
อืมยังบ่ฮู้
ไปมาน่ะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆ ไหน ไหน
มาเร็ว ไปมา
ไหนมาน่ะ
โอ้ยเขาเลยตามหาอยู่เนาะ
เอ้า เขาตามหาว่า แล้วว่าไปเต้นอยู่หน้าลำวงเลยมาแล้วบาดนี้
คอยได้คอยได้เดี๋ยวได้ครับ
ไปเบิ่งที่บ้านที่บ้านที่
ฮะ
มีเหตุการณ์ที่บ้าน
เอาอีกแล้วมาอย่างได้บาดนี่
อยู่ในบ้าน
เออ
กลางบ้านเลย
มายืนพี่ชามายืนพี่
เรือนเรือนเรือนอดีตในบ้านเลย
เป็นอย่างได้เรื่องอย่างได้บาดนี่เนาะ
ไม่จะว่า
เก็บภาพนำได้เนาะ
บ่
เป็นอะไรกันเป็นยังไงนะ
เก็บเก็บบ่ทันแล้วใจขาดแล้ว เสียชีวิตเรียบร้อย
เอา
นอนกึ่งเดินกลางเดินเลย
โบแมนที่อุบัติเหตุกัน
บ่
เมื่อวานนี่
บ่แม่น
เรื่องยังไงนะลูก
อันเพิ่นมามาเพิ่นมาแต่บ้านเพิ่นแหละออกมาจากบ้านเพิ่นแปดโมงตามมัน พี่ญาติพี่น้องเพิ่นออกมาแต่บ้านเพิ่นแปดโมง
มาบุญนี่บ่
มาลินบุญมาลินบุญหรือกินข้าว กินข้าวเฮาก็ได้เฮือนหนึง กินข้าวได้อิ่มเลยอยากนอน
หยุดก่อนเบรกก่อนคือความหมาย บุญนี่ห้าสิบเอ็ดกินข้าวแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนมันบ่
โดยเพิ่นมามาเป็นเฮือนเรื่องเคยแหละ
อืม
เป็นเฮือนเรื่องมาเฮือนเรื่องเฮือนเคยแหละเพิ่นเพิ่นเคยเพิ่นเคยมาลิ้นมากินว่าซั่น เฮือนเฮือนเพิ่นบ่เคยขึ้นเพิ่นก็บ่ขึ้นได้ไปบุญกันแม่นว่าสิขึ้นมั่วเฮือน
คนนี่ยังแข็งแรง
แข็งแรงขี่รถจักรมาเอง
บ่ได้เป็นหยัง
อันนี้เพิ่นย่างมา ย่างมาลิ้นมาเลยกินข้าวกินน้ำเลย โอ้ยอยากนอนได้บ่เอาหมอนมานอนแน่พร้อมว่า เอาเฒ่านั้นละทิ่มหมอนให้เจ้าของเจ้าของเฮือนทิ่มนอนแล้วโอ้ยล้มรถกึ้กกึ้กเลยคือจังเหมือนรถ เราเอิ้นเอิ้นคนเฮือน
เจ้าก็ไปท่านเห็นเลยบ่
ใกล้แล้ว บ่บ่ทัน
เห็นกึ่งนึงแล้ว
คนเล่าเหตุการณ์แล้วเขาไปไปกับเขาตูเวียง เขาบ่เวียงเขาอันบ่จิตเข้าไปเมืองนึง
เออเฉพาะจังบ่เห็นที่เพิ่นแน่เนาะ
โอ้ยเข้าไปออกไปเบิ่ง ไปเบิ่งก็ได้แต่ฟังเขาเล่าเหตุการณ์ซื่อ
ผู้ชาย
ผู้ชายแล้วก็ อายุก็ประมาณห้าสิบนั่นแหละ ห้าสิบ ห้าสิบกว่าๆไปแล้ว
บ่ได้ แต่ว่าบ่ได้บ่กินซอกเหล้าซอกเบียร์บ่มันบ่บ่ได้กินบ่ยังบ่ได้กินบ่
บ่บ่ บ่กินเหล้าเบียร์บ่มีเห็นเห็นศอกสิ้นงัวยันอยู่
อื
ยันศอกศอกสิ้นงัวมี
มต่างทรงขึ้น
มี
ความดันต่างทรง
มีโอกาสสูงนะศอกสิ้นงัว
ความดันต่างทรงเนาะ
โดย
มันมีไขมันหลายเลยสิงัว
เพราะว่าเพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่าเคย เคยเป็นความดันมาก่อนแล้วเพิ่นเพิ่น
มีโรคประจำตัวบ่
โดย
เพิ่นใส่หีบใส่โลงหรือบ่
ยังเพราะว่าเราถ่าเจ้าหน้าที่มาแต่เมือง ถ้ากระโทรหาเจ้าหน้าที่ที่ยังอยู่ของการกองบัญชาการทหารอยู่เมืองผม
ว่าสิเอาในใดสิกวดสอบ
โดยเพิ่นสิกวดสอบไปได้
หมายว่าถือกินว่าสมมติว่าถือกินยาพอกยาพิษบ่หรือว่าใดๆเนาะ
เพราะว่า โดยย่านเขาย่านว่ามีอาหารมีผิดมันยังยังเขาสิมาตรวจสอบข้างแน่
ฆ่ากันบ่หรือว่าจังใดเนาะ
ขากันบ่เขาเขาก็บ่เชื่อไปทางเจ้าหน้าที่เป็นบ่เชื่อทุกฝ่าย
ทางบ้านเพิ่นเลยให้หยุดก่อนห้ามพึ่งให้ใส่หีบใส่โลงมาอย่างต่างๆอยู่เฮือนพ่อบ้านบ่
โดย โดย อยู่เรือนอดีตในบ้าน
อดีตในบ้าน
โดย
ผู้มาน่ะบ่
ผู้
ผู้เคยมาน่ะบ่
ก็เคยมาแม่นแหละเราเป็นอดีตในบ้านแล้วตอนนี้ เราก็มามามาเทดินเราก็มา
อันนั้นแหละจังหวะคือเห็นแล้วอยู่
โดย บ่บ้านสีเฮือนพุ
เอา อันพี่พี่น้องกันบ่ผู้ผู้ตายนี่หรือว่าหมู่คู่กันชื่อ
อันกับเพื่อนในบ้านบ่
ไม่กับผู้อันผู้อันอันคนตายมาตายใช่นะ
บ่ หมู่คู่
ช่วยได้เขาเอิญช่วยได้คนมาตายใช่เฮือนเนาะ
โดย ก็บ่ทันแต่ว่าตายอยู่เฮือนตายอยู่เดือนเฮือน
เอออยู่เดินบ่
โดยอยู่เดือนเฮือนเพราะว่าหามลงวิเทือนแล้วใจใจขาด
เออเพิ่นเพิ่นกับบ่อยากให้ใจขาดใช่เฮือนเพิ่นเลยเนาะ
โดย
แบบบ่แม่นคนในเฮือนเด้ทุกคนความหมายนะ
โดย หาแต่ในรายการได้ ได้เห็นสำละบ้านให้เพิ่นอยู่ได้เห็นบุญสำละเฮือนมันอยู่แล้ว อันนี้ว่าสำเฮือนแล้วเนาะหามลงวิทย์ของกันได้หมด
เดินเนาะ ผู้ที่ได้ได้เฮ็ดได้เฮ็ดให้นี่เป็นญาติพี่น้องคนตายบ่หรือว่าคนในบ้าน
โดย โดย คนตายแล้ว
คนตายได้เป็นคนเสียให้
โดย
รับผิดชอบทุกอย่าง
รับผิดชอบทุกอย่างถ้าแต่เก่าวะ
โดย
บัดถือกรณีบ่มีญาติพี่น้อง คนบ่มีได้สาบัดนี้ลุงแก้ว
ครับโอ้โห <laughs> ก็ล้วนแล้วแต่พิจารณากันทั้ง
สิได้ซอยซอยกันหมู่บ้านก็ได้ซอยกัน
ระหว่าง ระหว่างการจะตั้งบ้านกับการจะตั้งบ้านได้พิจารณากัน
ได้ซอยกัน
ในคนขั้วช่วยกัน
เพิ่นน่ะบ่แม่นคนบ้านนี้
คนบัดตุ คนบ้าน แม่น้องจ้อย
เออผม มาพี่มาพี่จ้ะ
อ่า
มาพี่มาพี่ บ่แล้วยังบ่แล้ว เออนี่แจ้งบอกแจ้งบอกกล้องเฮาแจ้งเนาะ ฮะ
อืม
แจ้งได้อยู่นี่เนาะ แต่เลยว่าเอาเอาซองมาส่งแต่ว่าเอาคือบ่เห็นลุงแก้วบ่เพิ่งแก้เพิ่งได้
โดย เออ จริงจริง
ช่วงนี้ชัดช่วงนี้ชัด
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพราะว่า มาส่งบัตรบ่เห็นคิดว่าเฮาก็สิไปหาน้องไม้น้องหยางพุ่นแหละเพราะว่าก็มีข่าวดีมาเพิ่มเติมแน่เกี่ยวกับเพื่อนน้องไม้นะลุงแก้ว
โดย โดย
เอาเดี๋ยวเอาเหตุการณ์ตัวนี้ก่อนเนี่ยก็จังไปข่าวดีเนาะ
โดยไปเบิ่งก่อน
ก็คือเป็นอะไรบาทนี่ลุงแก้วเพิ่นสิเคลียร์กันอย่างไรบาท
กายตอนนี้จะทางเจ้าหน้าที่บ้านก็ค่ารับแขก ครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดบัตรเชิญ
ทั้งบุญแน่
โดยเจ้าเชิญบุญค่ารับแขกแขกเต็มเฮือนเพิ่นก็ออกบ่ได้เจ้าหน้าที่บ้านก็คณะบ้านก็ ตอนนี้ผมมีคนตายทับอีกยังสลวนกันอยู่ จักสิเผาแต่ใดเอายาแล้ว
น้องจ้อยฮู้บ่ ฮู้บ่กินนี่ ฮู้ว่าพอไปเบิ่งคนตาย
ฮู้แต่เช้า
มัวแต่เช้าเจ้ามันไผ
อ้าวเพิ่นเสียแต่เฮิงบ่
บ่ฮู้ ได้ยินแต่เขาเว้าเด้
แน่ แน่
แต่เช้าบ่แต่จักโมง
ประมาณ เก้าโมง
สอกกินชิ้นมาจักดอกเนาะ
เก้าโมงเพิ่นมาแปดโมงเก้าโมงใจขาด
ชิ้นงัวเนาะมันเลย
ถ้าเรามีโรคประจำตัวก็ย้านอยู่เลยเนาะ
ไขมันเนาะไขมันความดัน
ค่อยค่อยค่อยบ่กินดอกสินงัวหาอิ่มแล้ว
ฮะ
เพราะว่าว่าสิบ่กินเพิ่นอิ่ม
คือว่างัว
โอ้
มีอันนั้นบ่จักซะย้านว่างัว
งัวเป็นพิษบ่
แม่นงัว
งัวโซ่บ่หรือว่าอะไร
บ่แล้วมันคนกินหมู
เพราะฉะนั้นก็ตายเบิดทีบแล้วซะ
มันหมูกินได้เห็นตายซะเออเออ
งูเนาะ บ่ยันหนึ่งอันผู้เกี่ยวนะมีโรคประจำตัว
โดย
คือว่ากินกินซีนและพิษ
กินซีนพิษกินซีนงัว
คือความหมายแบบเดียวครับแบบลูกแก้วกินเหล้ากินเบียร์บ่ได้นี่
โดย
แต่กินใช่กะคนบ่เห็นกันเรียบร้อยแล้วเนาะเห็นซอยบ่ทันกะ
โดย
นะ เออเออ
สิ สินงัวกินสินงัวดิบอีกเนาะ
ไปเจ้าก็ได้เปิดเบิ่งหน้าเบิ่งอย่างเพิ่นบ่
บ่บ่กล้าเปิด ตอนนี้เพิ่นบ่ทันให้ไผเปิดเบิ่งดอก
บ่ให้ไปชู
ถ้าเจ้าหน้าที่มาเช็คเบิ่ง
โดยเจ้าหน้าที่เบิ่งกวดถ้าเฮาเกิดเปิดเปิดเบิ่งว่าย่านนั้น อย่าเพิ่นขยายภาพมาเพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดบีบคอเฮ็ดได้ เห็นโทษได้เออตอนนี้
เอาเนาะ
บ่กล้าแล้ว เอาเอาพอเปิดมาเห็นขยายภาพมาเห็นเฮาบีบคออยู่โอ้ยแม่นแล้วว่ะฆาตกรรมแล้วนี่ว่ะ
เพิ่นเพิ่นมีครอบครัวบ่น้องแก้วมีลูกมีเมีย
มีมี
เออ
ลูกเจ้าคน เราจะรู้จักบ่
เอา
บ่ฮู้
คนตายผู้อันพอพอพอเติบเขาเอิ้นพอเติบพอเติบ
บ่ฮู้
น้องจ้อยมันบ่ได้ใหญ่อยู่หั่นเนาะ
เนย
เอาเรื่องบ่ดีเนาะผ่านไปกะใครอยู่
คนมาตัว เนย
บ่ได้เกิดใส่กับทีมงานเฮาเนาะว่าซั่นซะเออก็ยังแต่ก็บอกให้แต่ว่าแบบว่าคนรู้จักเฮามันสิเกิดเสียแล้วเฮาสิเสียใจอะนะพี่น้องยัง
เนย
ยังว่าเป็นเกิดอ่าเกิดกับกับคนที่เฮาบ่รู้จักเนาะ
เนย
ก็ยังยังยังอันนั้นอยู่กะหั่นแหละทุกคนระมัดระวังเด้อน้องจ้อยเด้อนับแต่การกินการอยู่ของลุงแก้วกะคือการใช้อยู่
เนย
ลุงแก้ว บอกเนอะเนาะสอนเด็กน้อยอยู่
แต่เราเบียร์ไปเนาะเห็นบ่ข่าวอยู่ไทยกันเนาะ
อืม ข่าวอยู่ไทยกะเด็กน้อยกินเหล้า ตายก็ตาย
ครับ
จักนะบ่ะแบงค์เลตเตอร์นะเนาะก็ขอแสดงความเสียใจน้ำเพิ่นเนาะ
อ่าข่าวดัง เดี๋ยว
เอาข่าวดีบัดนี้
ข่าวดี
คือว่า เรื่องของน้ำน้องไม้นะ
โดย
ให้ขุดเองนั่นเขาเฮ็ดแบบขนาดซ้ำเขาเว้ากันนะหกพันเนาะ
โดย
แต่ว่าเขาเฮ็ดอ่ามีแต่ก่ออะไรก็โบกฉาบติดประตูให้แล้วก็แล้วเนาะ
โดย
ประมาณนั้นเนาะหกพันซ้ำนั้น
ขุดโอ้ดินแข็งตัวนี้
บ่ได้ให้เขาขุดเอง
ฮะ เออ กระเดียวกระเดียวให้น้องจ้อยลุยแข็ง
บ่บ่บ่
เจอหินนะตัวนี้
สิให้
เออ
จุเพิ่นขุดเอง
ให้น้องน้ำน้ำน้องแท้
ให้น้องน้ำน้องเทให้พ่อเพิ่น
เออแม่น
เอาเพราะว่า
ได้ได้ เออ
ผู้ใหญ่เพิ่นมีอยู่เงินจ้างอยากให้น้องจ้อยขุดกะแต่แบบว่า อยากให้เห็นความรู้มั่นของเพิ่นนำ
อยากให้เพิ่นเห็นน้ำเนาะ
โดยโดย
อ่าอยากให้เพิ่นเฮ็ดนำแต่ว่า ถ้า เดี๋ยวมื้อนี้ลุงแก้วพักเวียกเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นจังมา คิดว่าแทกว่าลุงแก้วสิให้ขุดบ้องไหนแต่สิเอิ้นซุมเพิ่นมาให้ซุมเพิ่นขุดอันสามพ่อลูกเพิ่น
โดยโดย แม่น
อ่าแล้วก็ ผู้ใหญ่เพิ่นว่าจังซี่ อ่า ห้องน้ำนี่เอาเป็นนอกเฮือน
เอานอกเลย
เฮือนครัวจังจังจังก่อก่อติดกับเฮือนเพราะว่าห้องน้ำนี่มันสิมันสิมันมันอยู่ใกล้เฮือนหลายมันสิเหม็น
โดย
มันสิเปื้อนเพิ่นว่า
แม่น
แต่ว่าเอาแบบทั้งหลังตัวพุ่นน่ะนะ
เอาทางหลังหลังเฮือนเฮือนขั้วอีก
แม่น
ออกข้างนอกเลยเนาะ
อาจจะชนชนแจนั้นพี่น้องแจดินเท่านั้นเฮือนครัวอาจจะติดก่อติดกับเฮือนบัดนี้
โดย
นะความหมายนะ ไปซั่นก็ได้เนาะ
โดยโดย
อ่าไปซั่นก็ได้อันนี้ข่าวดีตัวนี้
โดย
ประมาณนี้เราพี่น้องเนาะ เอาแจ้งน้ำกันมีอย่างสิบอกอีกอยู่บ่
สมบูรณ์นะ
<laughs> เรื่องเรื่องเฮือนนี่มืออื่นบ่เริ่ม
โดย
เห็นว่าขั้นใด
เริ่มมีหัวหัวกระไดก่อน
เอาประมาณนี้เนาะแล้วขอบใจลุงแก้วขอบใจน้องจ้อย ขอบใจทุกคนเนาะมีสตินำกันบนทุกคนนั่นแหละ
โดย
มัน ที่แหละพี่น้องความตายเนาะ
มือเลย
แขนคอทุกบาทย่างอะไร
ว่ามือแรกนี่ว่าขึ้นว่าไปให้น้องๆย่างเขาแล้วมอยขี่รถจักรครับเขียวเนาะ
ลิ้นบุญนะบ่
โดย
รถลายซ้ำเนาะ
มันใกล้ทางมัน
ย่างไปทางนี้บ่
มันก็เหตุการณ์การเกิดขึ้นเลยๆเนาะ
บ่น้องจ้อยคันย่างไปทางใดลง
อันยัง
ลัดตัวนี้
เมื่อวานนี่ก็ ลมเกาะกัน
จักไล่อ่ะนะวานนี่
เออ วานนี่สาม
สาม
เมื่อคืนเมื่อก่อน อันสองส่วนกันกรณีสองส่วนกันเจ็บนักผู้หนึ่ง
เมื่อวานนี่
อ่าสาม
ลานช่างพุทธ
เนาะโดยสามสามไม่น้อง นอนวัด นอนกองอ่า
อ่า นี่กับวัยรุ่นนี่วัยรุ่นอีกเนาะ
มือเศร้า มือเศร้านี่มือนี่เศร้านี่เพราะว่ามีคนตาย ยังมาบุญเนี่ยพออยู่
มีแต่เฮ็ดบุญแล้วก็ล่มกันล่างล่างบ้านเนาะ
อ่า โดยให้แม่นว่าซาอยู่ เวียกเขามันมันจะอย่าบ่ให้มีบุญมีศีล
เนาะ
โดย
มีแบบมีแต่การสูญเสียเจ็บเป็นเนาะ
สูญเสีย
เอาพี่น้องเอ๋ยเนาะประมาณนี้แหละฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวมื้ออื่นยังว่ากันอีกเนาะลุงแก้วเนาะ
โดยโดย
อ่ะพี่น้องเอ๋ย กับประมาณนี้ลุงแก้วสบายดีเนาะอ่าเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ๋ย
โดยสบายดี
ให้ได้บุญน้ำกันหลายๆเนาะลุงแก้วเนาะเอามาอันนี้มาส่งเพิ่นพี่น้องเลยขอบใจน้องอาพัดชัยเนาะ
เหงื่อมือจะลอก
ฮะ
ขนาดเย็นได้ดิ
บอก เอา เขาเราตกใจห่วยคิดว่าเรื่อง เรื่อยๆกับทีมงานบ่กับวันนี้บ่เราตกใจเบิดเลย
โอ้ ไปเบิ่งเนาะไว้
เนาะอ่ะแต่สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อจากใดก็คอมเมนต์กันเข้ามา ว่าเสร็จหน้าใดเนาะ อ่าเดี๋ยวมืออื่นมืออื่นก็สิ เช็คเบิ่งกับลุงแก้วเนาะเช็คการขุด ห้องนอกห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ จะจะมีผู้ใหญ่เพิ่นสิซอยน้องไม้เข้ามาอีกแต่เพิ่นบอกประสงค์ออกสื่อออกน้ำมาแหละพี่น้องเอ้ย ส่วนเรื่องเฮือนน้องไม้ถ้าเฮือนแล้วมือใดเฮาก็สิจ่ายเงินลุงแก้ว เบิดเลยแล้วก็ แต่ถ้าพังข่าวดีคือผู้ใหญ่เพิ่นว่าแหละต่อมาเรื่อยๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ตุชิตก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนนั่นแหละพี่น้องคือตุชิตว่าบุญปีใหม่นะกินลิ้นเนาะการขับขี่กะ ระมัดระวังด้วยพี่น้องมีสตินำกันพี่น้องไอ้เนาะเอาพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี